ตารางนี่แหละฮะอาจารย์ตรงนิ้วก้อยนี่คืออะไรฮะ
โอเค จริงๆตารางตารางอันเนี้ย
ฮะ
เอาไว้ดูคนนะคะ
อ๋อครับ
อันนี้คือขี้ลักขี้ขโมย
เอาเหรอฮะต้องต้องคือต้องมีตรงนิ้วก้อยอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์โอ้โห
อืม ใช่ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าโจรโดยกำเนิด
โจโดโอเป็นโดยกำเนิดเลย
อืมอืม
โอ
อ่า ประมาณนี้
้เป็นลักเล็กขโมยน้อยนะฮะ
โอเค ส่วนเส้นนี้เส้นจมน้ำดอกจัน
ดอกจันตรงตรงเนินเนี่ยเหรอฮะเนินจันเนี่ยเหรอฮะอาจารย์
ที่เนินจันทร์นะคะ เส้นจมน้ำหรือเสียชีวิตในน้ำ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้าคนที่มาหาอาจารย์ได้แสดงว่าเขาต้องผ่านการจมน้ำมา เพราะถ้าหาอาจารย์ไม่ได้เขาเสียไปแล้ว
อ๋อ เนี่ยฮะคราวที่แล้วที่ทีมงานผมมาแล้วมีเส้นนี้ที่อาจารย์บอกว่าเคยจมน้ำจริงๆด้วยแต่แต่แต่มีคนช่วยทัน
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย อืม อืม ใช่ อันนี้ค่ะ คือชีวิตเขาเนี่ย
อ๋อ
จริงๆเขามีโอกาสเสียชีวิตในน้ำนะเพราะฉะนั้นการที่มีเส้นนี้มาหาอาจารย์ได้แสดงว่าเขาต้องเคยจมน้ำมา
ครับ โอ้โห
มัน ใครมีเส้นดอกจันชัดๆด้วยนะคะ
ครับอาจารย์ต้องชัดด้วย
ที่เนินจันทร์ เดินทางทางน้ำต้องระวัง
โอ้โหแล้วแล้วตรงนี้ที่อาจารย์ขีดไว้นี่คืออะไรฮะ
โอ้ อันนี้คือโรคติดต่อทางเพศ
อ้าว
และ เอ่อ เป็น เอช ไอ วี นะ
อ๋อเหรอฮะโอ้ตรงนี้เลยอะฮะอ๋อคือคือหมายถึงว่ามีมีเกาะอยู่ตรงเส้นนี้หรือว่าดอกจันตรงเส้นนี้เหรอฮะอาจารย์
อืมอืม เจอ ใช่อ่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียกเส้นวีนัสนะคะ
เส้นเส้นวีนัส
เส้นวีนัส แล้วก็
คือความรักเนี่ยเหรอฮะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
โอ้
แล้วก็เส้นวีนัสเป็นสีคล้ำนะ ไม่ใช่สีชมพู
ครับโอ้คล้ำด้วย
มีเกาะในเส้นวีนัส หรือมีดอกจันในเส้นวีนัส
ครับอาจารย์
เป็น เอช ไอ วี
อย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่
อ๋อ